โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็มาอัพเลเวลเลียวแนลเมสซี่นะครับผม เป็นเมสซี่ตัวที่ซื้อเหมือนเนย์มาร์นั่นแหละนะครับผม นะฮะ เก้าสิบสี่ นะฮะ เก้าสิบสี่ ตัวนี้แตกต่างจากเวอร์ชันอื่นไหม มันต่างแน่ๆ มันต่างแน่ๆนะฮะ มันต่างแน่ๆตัวนี้ นะฮะ โอเค มา อัพเวลกันดีกว่า นะฮะ อัพเวลกันดีกว่า นะฮะ เมสซี่เนี่ยก็น่าจะร้อยแหละนะครับผม ไม่ต้องไม่ต้องห่วง ร้อยแหละนะฮะ มา ไม่น่าต่ำกว่านี้ โดยเฉพาะเวอร์ชันนี้ไม่น่าต่ำกว่าร้อยนะฮะ แต่มันผมว่านะมันน่าจะต่ำที่หนึ่งร้อยนี่แหละ ไม่น่าถึงหนึ่งร้อยหนึ่งเอาจริงนะ ไม่น่าถึงหนึ่งร้อยหนึ่งนะฮะ ไม่น่าถึง เลเวลครับผม เลเวล กี่อัน สิบอันเลยเหรอ สิบอันเลยเหรอ เนี่ยโอเค ไป นะครับผม เดี๋ยวนะ ได้มาสิบสอง point สิบสอง point นะฮะ เรียบร้อยครับผม เมสซี่ อ้าวเอาอยู่นี่ หาไม่เจอ นะฮะ auto ไปก่อนเลยแล้วกัน team play style ที่แปดสิบนะนะเมสซี่ auto ไปก่อน auto ไปแล้ว auto ไปแล้วประมาณนี้ เก้าแปด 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 นะฮะ เก้าแปด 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 นะฮะ ก็เพิ่มทุกอย่าง นะฮะ ยกเว้นเกมรับ อือหือ อือหือ ได้ไหม ได้ไหม นะฮะ ได้ไหม balance เก้าสาม ได้ไหม เก้าแปด นะฮะ เก้าแปด สองสั้น ซี่ เมสซี่ จบสกอร์นี่ผมว่าเยอะอยู่แล้วนะ นะฮะ ไปเน้นครองบอลดีกว่า นะฮะ สองสั้นเหรอ สองสั้นเหรอ อันนี้คืออะไร อันนี้ครองบอล อัดไป นะสักสี่ก่อน เอาห้าไปก่อนแล้วกัน นะหรือ โอ้ย หมดแล้ว เอ้ย เก้าเก้า นะฮะ เมสซี่ขึ้นเก้าเก้านะฮะ เฮ้ย ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเวลา boost อ่ะ มันก็ต้องหนึ่งร้อยดิ หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง ใช่ไหม แต่มัน หืม ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ จะขึ้นถึงขนาดนั้นไหม ไม่รู้ แต่เก้าเก้านะตรงเนี้ย นะ overall rating มันเก้าเก้านะ นะฮะ ครองบอลก็ดีขึ้น แต่จบสกอร์เนี่ย ถามว่าเยอะไหม เก้าสิบเนี่ยถือว่าเยอะอยู่แล้ว นะฮะ เยอะอยู่แล้ว นะฮะ ผมพอใจกับการจบสกอร์แล้ว นะฮะ balance เก้าสาม เดี๋ยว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  ถ้าลด ลดอันนี้ เพิ่มมาไหน อันนี้คืออะไร อันนี้ก็ทำเกมรุก balance ก็ได้นะ ทำเกมรุก balance speed ต้นอ่ะเพิ่ม นะเหลือหนึ่งแต้มว่ะ เก้าเก้าเหมือนกันว่ะเชี่ย เก้าเก้าหรืออัพ team play style หนึ่งแต้มอะ เฮ้ยอย่างนี้คุ้ม นะ ทำเกมรุกเก้าสิบแล้วขึ้นมาเก้าสิบแล้วนะฮะขึ้นมาเก้าสิบแล้ว จบสกอร์เท่าเดิมครับผม มี balance ที่ดีขึ้นนี่ไง balance เก้าสี่นะฮะ speed ต้นแปดเก้านะฮะ เอาว่ะ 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 นะฮะได้เรื่องอยู่นะ ได้เรื่องอยู่นะ อันนี้คือ พลังการยิงนะฮะอันนี้คือพลังการยิง speed แล้วก็ stamina นะก็น่าดูนะ อัพไปอีก มันก็หมดพอดีแต่มันไม่มีให้อัพ team play style เลยไง นะฮะมันไม่มีอัพ team play style เลยไง ขอลดเหลืออันนึงแล้วกันนะนะฮะ แต่แบบนี้ถือถือก็ถามว่าดีไหมดีนะนะแสดงว่าเราอัพตรงตรงโจทย์อะนะครับผมถ้าเราอัพตรงโจทย์เนี่ยค่าพลังมันจะขึ้นง่ายนะถ้าเราอัพผิดเนี่ย เหมือนไปอัพแบบอัพเกมรับอย่างเงี้ยมันภาพหลังมันไม่ขึ้นว่าอะไรมันไม่ค่อยตอบโจทย์กับตัวนักเตะนะครับผม ถ้าเราอัพให้ถูกถูกที่ถูกตำแหน่งเนี่ยมันก็จะขึ้นเห็นไหมเราเปลี่ยนแค่ไม่กี่อย่างปุ๊บขึ้นเก้าเก้าเลยนะฮะอัพตามนี้ขึ้นเก้าเก้านะครับผมเก้าเก้าจริงๆเนี่ย เก้าเก้านะฮะเก้าสิบเก้าสี่เก้าห้า นะครับผม ค่าพลัง จบสกอร์เก้าสิบอยู่แล้วนะไม่ได้ไม่ได้ไปแต่งนะจบสกอร์เพิ่มแค่ครองบอลทำเกมรุก speed speed ต้นพลังการยิง balance ดีขึ้นเยอะ นะฮะโอเค เอาตามนี้เลยแล้วกัน ไปครับผมเหลือหนึ่งแต้มฮะ หนึ่งแต้มถ้า ยังไงค่อยมาอัพเพิ่มก็ได้นะครับผมไปดูก่อนว่า จับลงสนามแล้ว มันจะอยู่หนึ่งร้อยอีกไหมเพราะว่ามันเก้าเก้าแล้วนะ คือมันเก้าเก้าแล้วนะ นะ หนึ่งร้อยว่ะ <laughs> แสดงว่า มันได้แค่หนึ่งร้อยเต็มที่ทุกตัวไม่เกินนี้แน่นอนอันนี้ขนาดเมสซี่เก้าเก้าแล้วนะ <laughs> นะอันนี้ขนาดเมสซี่เก้าเก้านะแต่มันน่าจะตันแค่หนึ่งร้อยนะ boost รวม boost แล้วนะนะรวม boost แล้วอะไรแล้วน่าจะตันแค่หนึ่งร้อย นะครับผม แหม น่าเสียดายนะฮะน่าเสียดาย น่าเสียดาย นะฮะ โอเค น่าจะตันแค่หนึ่งร้อยว่ะ นะน่าจะตันแค่นี้ นะ แสดงว่าคนมีทำทำ standard ไว้ ทำเพดานไว้ไม่เกินหนึ่งร้อยนะฮะแต่เมสซี่เก้าเก้าเนี่ยถ้า boost จริงๆมันก็ต้องแบบสักหนึ่งร้อยหนึ่งวะนะฮะหนึ่งร้อยหนึ่งนะอันนี้หนึ่งร้อยถ้วน นะฮะไม่น่าเกินนี้ไม่น่าเกินนี้แต่เก้าเก้าถือว่าเก่งไหมเก่งกว่าตัวอื่นแน่นอนนะฮะเก่งกว่าตัวอื่นแน่ๆ เหลือไว้หนึ่งอันก็อัพ team play style ไป ให้มันอยู่ที่เก้าสิบนะฮะโอเคถือว่าได้อยู่นะตัวเนี้ย นะฮะ team play style ถือว่าได้อยู่ นะฮะเมสซี่นี่มาตัวที่ซื้อเนี่ย มันดีกว่าตัวเดิมนะ ดีกว่าค่อนข้างเยอะแหละ นะฮะ เมสซี่ หรือหนึ่งอัน หรือว่าจะไปเพิ่ม stat อีก ที่ play style ดีกว่านะให้เป็นเก้าสิบโอเค สวยๆนะฮะ ด้วยตันเก้าเก้า boost แล้วหนึ่งร้อยบ้าไปแล้ว แสดงว่ามันไม่เกินนี้นะไม่มีตัวไหนเกินร้อยแน่นอน การันตีได้เลยนะครับผม ไม่มีไม่มีตัวไหนเกินร้อยแน่นอนนะฮะ การันตีได้ ดูจากเมสซี่นะครับผม โอเค ประมาณนี้ นะฮะประมาณนี้ขึ้นหนึ่งร้อยนะก็เหมือนตัวปกติแต่ถามว่าดีกว่าตัวปกติไหมดีกว่าแน่นอนนะครับผมดีกว่าแน่นอนนะฮะดีกว่าแน่นอน ซึ่งตัวปกติมันเวลตันแค่เก้าเจ็ดนะฮะนี่มันเวลตันเก้าเก้านะนะมันดีกว่าแน่ๆนะฮะแต่เวลา boost แล้วเนี่ยมันก็อยู่แค่หนึ่งร้อยอาจจะไม่โชว์นะ boost อ่ะคือเราไม่รู้ว่ามันมันขึ้นตรงไหนบ้างนะครับผมเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันมันมันขึ้นตรงไหนบ้าง นะฮะ ค่าพลังตรงไหนมันเพิ่มขึ้นบ้างเราไม่รู้ได้เลยเราไม่มีทางรู้ได้นะฮะ เราไม่มีทางรู้ได้นะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.